สวัสดีครับผมวันนี้นะผมช่อง GunplaYaajok นะครับวันนี้เราก็จะเอา สินค้าใหม่นะครับของทาง SKULL COLOR นะครับก็จะเป็นตัว ทำความสะอาดโมเดลนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นน้ำยาที่เช็ดทำความสะอาดพวกคราบสิ่งสกปรกต่างๆที่ติดตามโมเดลของเรานะครับก็ตัวนี้ผมซื้อเองนะครับไม่มีสปอนเซอร์ใดทั้งสิ้นนะครับก็ราคา120 บาทนะครับตัวนี้ ก็เพิ่งมาสดร้อนเลยก็ยังไม่ได้ลองกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองพร้อมกันดีกว่าว่ามัน จะเขาเรียกสมคำล่ำลือไหมหรือว่าตามที่เขาโฆษณาไว้ไหมนะครับตัวนี้ ฮะก็ เดี๋ยวผมสอนการดูราคาของตัว สีของ SKULL COLOR นะว่าเขาดูราคากันยังไงนะครับก็ดูกันตรงนี้นะครับ ส่วนใครที่ไม่รู้นะ อันนี้เป็นวิธีบอกนะครับก็เห็นตัวเลขตรงนี้ไหมครับจะเป็น รหัสของ สินค้าของเขานะครับเราดูที่ตัวเลขข้างหน้านะครับ จุดข้างหน้าจุดเนี่ยจะเป็นราคานะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็น120 บาทนะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ราคา100 บาทนะครับตัวนี้นะครับ100แล้วก็จุดเนี่ย นี่ ตัวนี้เหมือนกันนะครับราคา80 บาทนะครับดูตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นราคากลางของ สี SKULL COLOR นะครับสินค้าของ SKULL COLOR นะครับตัวนี้ เราดูตัวนี้กันดีกว่านะครับตัวนี้ก็จะเป็นการใช้งานเนี่ยจะเป็นสเปรย์พ่นนะครับนี่นะมีฝาจุกเอาไว้กันโดนเวลาฉีดนะครับเอาไว้แบบเก็บ ได้นะครับตัวนี้ จะเป็นฝาปิดเนาะแล้วก็ หัวก็จะเป็นสเปรย์นะครับนี่ โดยน้ำยาของเขาเนี่ยจะเป็นสีออกแนวแบบใสๆขุ่นๆนิดนึงนะครับ ก็ผมได้อ่านวิธีการใช้ละเขาบอกว่าให้พ่นไปที่ตัวโมเดลของเราเลยแล้วก็เอาผ้าเช็ดนะครับพอเช็ดแห้งปุ๊บแล้วก็เอาผ้าแห้งเนี่ยเช็ดอีกรอบนึงเพื่อย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างตัวนี้นะครับผมมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับ ก็จะเป็นตัวกันแท้งนะครับ นี่มันจะเป็นคราบพวกฝุ่นพวกสิ่งสกปรกอะไรพวกเนี้ยเป็นขี้ยุงเป็นอะไรเงี้ยนะ ตัวนี้เดี๋ยวผมลองดูว่ามันจะเช็ดออกไหมนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะนี่นะ เพิ่งฉีดครั้งแรกนะครับเราก็ ฉีดให้มัน ให้มันออกมาแบบนี้นะครับปึ๊บฉีดไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บฉีดให้ทั่วเลยนะครับนี่ พอฉีดปุ๊บแล้วก็ เอาผ้าเราเนี่ย มาเช็ดเช็ดเลยว่ามันจะออกไหมนี่นะ นี่ เห็นไหมครับเห็นความแตกต่างไหม ว่ามัน ใสปิ๊กเลยนะครับใสปริ้ง ฮะนี่อย่างตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ มันจะเป็นพวกจุดๆๆเนี่ย พอเราเช็ดออกไปปุ๊บเนี่ยมันจะใสหรือเปล่านะ เรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับเพราะว่าผมเพิ่ง ใช้งานครั้งแรกเหมือนกันนะครับตัวนี้ นี่นะครับ โอ้โห ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมตัวนี้ นะ นี่ อันนี้ผมใช้มือเดียวเช็ดนะ ปกติจะต้องถือ2มือแล้วก็เช็ดไปด้วยนะ แล้วเพื่อถูๆพวกสิ่งพวกคราบสกปรกเนี่ย อาจจะออกแบบดีกว่านี้นะ อันนี้ผมใช้มือเดียวเช็ดอาจจะไม่ได้ เอี่ยมเท่าไหร่นะ แต่ว่าถือว่า ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ประมาณเกือบ 100% เลยนะ 90% เลยนะผมว่าเนี่ย เห็นไหมครับ คราบสิ่งสกปรกเนี่ยแทบจะหลุดออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเช็ดอีกทีหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่นะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ ช่วงอกแล้วก็ช่วงแขนที่มันมี คราบขี้ฝุ่น แล้วก็พวกที่เป็นสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ย นี่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะใสปิ๊งเลยนะครับ นี่ นะครับ decal ก็จะไม่หลุดด้วยนะ อันนี้ผมติด decal เฉยๆนะ ไม่ได้พ่นเคลียร์นะครับ ตัวนี้ ก็เช็ดออกได้ปกตินะ decal ก็ไม่หลุดลอกอะไรนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ส่วนที่เป็น พลาสติกเคลียร์ใสเนี่ย มันจะเงาเงา เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นสีเดิมของมันเลยนะครับ นี่เงาใสปิ๊งเลย ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ผมว่าผ่านนะครับ ตัวนี้นะ ราคา 120 บาทเนี่ยทำให้ตัวโมเดลของเรากลับขึ้นมาสะอาดสดใสขึ้นมาเนี่ย ผมว่าคุ้มค่านะครับ ราคานี้ นี่ สำหรับตัวนี้ตัว Gunpla เนี่ยผ่านไปละ เรามาดู Hot Toy กันบ้างนะฮะ ตัวนี้นะครับ Hot Toy ของ Iron Man นะครับ อันนี้แทบจะไม่ค่อย มีฝุ่นเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมเก็บในตู้นะ แต่ว่าผมจะลองดูว่า กอดขัดกับหลังขัดน้ำยาเนี่ย มันจะ สะอาดขึ้นหรือว่าเงาขึ้นไหมนะ ผมลองดูกันนะครับ ตัวนี้ ฉีดไปเลยนะฮะ แล้วก็เช็ดเช็ดเช็ด เช็ดหน้าโทนี่ไปเลยนะฮะ นี่ ปั๊บ นี่ ดูตาเปล่าเนี่ยก็อาจจะแทบไม่ดูไม่ออกนะ เพราะว่ามันไม่มีฝุ่นหรือว่าคราบสิ่งสกปรกมาติดนะ แต่ว่า ก็ถือว่า ใช้ได้นะ สะอาดสีก็ไม่หลุดไม่ร่อนอะไรนะครับ นี่นะ ชิ้นงานสะอาดขึ้นด้วยนะครับผม ตัวนี้เรามาดูอีก Mark หนึ่งนะครับ ตอนนี้จะเป็น Mark เก่านะ Mark 33ละแต่ตัวนี้จะเป็น Mark 47นะครับ ที่จะไปมีหัวโบมาด้วย นี่ ปกติพวกงานพวก Hot Toy เนี่ยมันจะ พวกชิ้นหลังๆนะ Mark หลังๆเนี่ยของ Iron Man เนี่ยมันจะเป็นลาย cast เนาะ แล้วก็มันจะมีความเงาเนี่ยมากกว่าไอตัว Mark พลาสติกตัวเก่าๆนะ แต่ว่าบางทีเนี่ยมือเราไปจับไปโดนอะไรเงี้ยมันอาจจะมี สิ่งสกปรกของมือเนี่ยพวกไขมันพวก อะไรพวกเนี้ยมันจะไปจับกับตัว ชิ้นงานของเราเนี่ยตัวโมเดลของเรามันจะทำให้สีมันจะหมองลงนะครับ เราก็ใช้น้ำยาตัวนี้เช็ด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 ไปนะครับ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าผมเป็นหวัดหน่อยนะ อาจจะเสียงอาจจะไม่เหมือนปกตินิดนึงนะฮะ นี่ แล้วก็มาเช็ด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 ไป คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะ เพราะว่าผมก็ทำมาแบบ ลองครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ น้ำยาตัวนี้แล้วก็พูดพูดไป รีวิวกันตรงๆว่ามันดีไม่ดียังไงนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมก็ไม่ได้สปอนเซอร์จากเขาเหมือนกัน ก็ซื้อมาใช้เองนะครับ นี่ นี่จะเป็นหน้ากาก ของ Iron Man นะครับ ผมคิดว่ามันโอเคขึ้นนะ มันจะเงาขึ้นนะผมว่านะ เนี่ยหลังจาก เช็ดน้ำยาไปแล้วเนี่ย เหมือนพวกคราบที่เป็น น้ำมันที่ติดมือเราเนี่ย พวกที่เป็นมันเนี่ย ที่เราไปจับใส่เนี่ย มันจะ เช็ดออกไปด้วยนะครับทำให้ชิ้นงานเนี่ย ความเงาของมันเนี่ย ก็เงาขึ้นมานะ เพราะว่า มือเราเนี่ย ไปสัมผัสมันทำให้งานมัน drop ลงนะครับ ตอนแรก แต่ว่าเนี้ยมันก็คืองาน ชิ้นงานปกติมัน อาจจะไม่ได้แบบเป็นน้ำยาเคลือบเงานะ ก็ใครที่ซื้อมาเพื่อจะเอาไว้แบบเช็ดเพื่อให้มันเงาเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นน้ำยาที่เอาไว้เช็ดทำความสะอาดเนาะ นี่ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ลองอีกชิ้นหนึ่งตัวนี้มันจะเป็น สีที่เป็นมาร์กเก่าๆนะ สีมันอาจจะไม่ได้เงาเท่าไอตัวใหม่ๆนะครับผม การทำสีของ Hot Toys เนี่ยเขา พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวก่อนๆเนาะ นี่ แล้วก็ฉีดฉีดแล้วก็เช็ดเช็ดถูถูนะครับ สิ่งสกปรกนะครับ นี่ นี่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ละกันนะครับ สำหรับตัวนี้ ผมให้ผ่านเลยนะครับ นี่อย่างตัวนี้ผมเช็ดออกแป๊บเดียวเนี่ย สะอาดปิ้งเลยนะครับ นี่ โอเค120 บาท SKULL COLOR Model Figure Cleaner นะครับ ใครสนใจก็ลองไป สั่งซื้อกันได้นะครับ ร้านตัวแทนที่เป็นสี SKULL COLOR ใกล้ๆบ้านเลย หรือว่าจะสั่งออนไลน์นะ ทักไปทางเพจ SKULL COLOR ได้เลยนะครับผม อันนี้ผมมา โฆษณาให้ฟรีๆนะ เพราะว่าตัวนี้ผมคิดว่าใช้แล้วคิดว่าโอเคนะครับ นี่นะ ผมก็เป็น ลูกค้าของ SKULL COLOR มาระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าสีต่างๆ หรือว่าอะไรพวกนี้อุปกรณ์เนี่ยผมก็ใช้ของเขามาตลอดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสินค้าใหม่ที่ผมจะเอามาลองนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ประมาณนี้ละกันนะครับ สำหรับรีวิวแบบตรงไปตรงมานะครับ เพิ่งใช้งานครั้งแรกนะครับของ ตัวทำความสะอาดตัวนี้นะครับ ผมให้ผ่านเลยนะครับ นี่ใช้ได้นะฮะ ก็เดี๋ยว เอาไว้ยังไงคลิปต่อไปเนี่ย ก็เรามาดูกันว่าผมจะมาทำอะไรนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย